อีกประเด็นหนึ่งครับทางครม.ไฟเขียวครับร่างระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีเดินหน้าป้องกันปราบปรามแก้ไขปัญหาข่าวปลอมออนไลน์หรือว่า Fake News นะครับ โดยครม.ครับเห็นชอบร่างระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการป้องกันปราบปรามและแก้ไขปัญหาการเผยแพร่ข้อมูลเท็จทางสื่อสังคมออนไลน์ครับ ซึ่งร่างระเบียบนี้นะครับจะเป็นกรอบแนวทางและก็หลักเกณฑ์ในการดำเนินการป้องกันปราบปรามและแก้ไขปัญหาร่วมกันของหน่วยงานภาครัฐในการมุ่งขจัดข่าวปลอมหรือว่า Fake News นะครับที่มีผลกระทบต่อชีวิตทรัพย์สินของประชาชนและสังคมในวงกว้าง โดยจะมีการดำเนินการจัดตั้งศูนย์ประสานงานป้องกันปราบปรามและแก้ไขปัญหาการเผยแพร่ข้อมูลเท็จทางสื่อสังคมออนไลน์นะครับซึ่งจะประกอบด้วย
ครับ
1 ครับศูนย์ประสานงานกลาง 2 ศูนย์ประสานงานประจำกระทรวงและ 3 ศูนย์ประสานงานประจำจังหวัดซึ่งตรงนี้ครับจะทำให้ประชาชนนั้นได้รับข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องที่เป็นประโยชน์และเกิดความปลอดภัยในชีวิตและก็ทรัพย์สินครับ
ครับ